สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ สามสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกหลังทนายความยื่นคำร้องขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวไมค์ภานุพงศ์จาดนอกนักกิจกรรมชาวระยองเป็นจำนวนสี่คดีได้แก่คดีชุมนุมสาดสีปาไข่หน้ามพันสี่รอเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คดีม็อบ ยี่สิบห้า พฤศจิกาไป เอส ซี บี คดีชุมนุม สอง ธันวาไปห้าแยกลาดพร้าวและคดีชุมนุมเยาวชนปลดแอกเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาเนี่ยครับเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีศาลอาญามีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวเพียงคดีชุมนุมเยาวชนปลดแอกคดีเดียวโดยให้วางหลักทรัพย์เนี่ย สามหมื่นห้าพัน บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์ส่วนอีกสามคดีที่เหลือศาลสั่งยกคำร้องทั้งหมดโดยระบุเหตุผลเหมือนกันว่าที่ประชุมผู้บริหารศาลอาญาพิจารณาแล้วเห็นว่าคำร้องของผู้ร้องไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมที่ศาลได้เคยสั่งไว้จึงมีมติให้ยกคำร้อง คำสั่งลงนามโดยมุกเมทินกลั่นนุรักษ์ผู้พิพากษาหัวหน้าแผนกคดีค้ามนุษย์ในศาลอาญา คำสั่งดังกล่าวทำให้ภานุพงศ์ยังคงต้องถูกคุมขังต่อไปโดยมีหมายขังจำนวนสี่คดีซึ่งทนายจะต้องยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวต่อไปได้แก่คดีอาญาจำนวนสามคดีคดีชุมนุมม็อบวันที่สองธันวาคมไล่จันโอชาออกไปที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวเมื่อวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คดีชุมนุมม็อบ ยี่สิบห้า พฤศจิกาไป เอส ซี บี ที่บริเวณหน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คดีชุมนุมสาดสีปาไข่บริเวณหน้ามพันสี่รอเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คดีของศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวนหนึ่งคดี คดีชุมนุมอยุธยาจะไม่ทนอีกต่อไปที่อยุธยาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันภานุพงศ์ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมานานกว่า เจ็ดสิบ วันแล้วซึ่งหากเขาได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในอีกสี่คดีที่เหลือเขาก็จะได้อิสรภาพอีกครั้งหนึ่งแต่นี่แหละครับที่ผ่านมานั้นศาลก็ไม่อนุญาตนะครับก็คืออนุญาตให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวในหนึ่งคดีส่วนคดีที่เหลือนั้นยังไม่อนุญาตก็ทำให้ไมค์ภานุพงศ์จาดนอกนั้นเนี่ยครับก็ยังคงต้องนอนอยู่ในเรือนจำต่อไปนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันให้เห็นนะครับว่าบรรดานักกิจกรรมเหล่านี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเคลื่อนไหวก็โดนคดีกันไปมากมายนะครับแม้ว่า ก่อนหน้าศาลนั้นจะเมตตาอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว มีตอนนั้นเนี่ยครับหลายคนนั้นก็โจมตีไปยังศาลเนี่ยนะครับบอกว่าทำไมตำรวจจับแล้วศาลก็ปล่อย แต่ก็เห็นชัดเจนนะครับว่าเวลานี้เนี่ย สิ่งที่พวกเขากระทำหลายครั้งหลายคราทำแบบเดิมนั้นเนี่ยนะครับก็นำไปสู่ที่เป็นข้อมูลให้ศาลนั้นได้พิจารณาว่าคนพวกนี้ไม่เข็ดหลาบไม่จำนะครับแล้วก็ทำให้ศาลนั้นยกคำร้องไปอีกสามคดีทำให้ไม้นั้นยังคงต้องนอนในเรือนจำต่อไปครับ